ของประดับแบบนี้ดีที่สุดที่เคยไปเที่ยวมานะคะ มาเข้ามา สวยทุกลูกเลยรู้สึกว่าลูกจะกลมดีมากเลย ค่ะได้ที่คาดผมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในงานจ้า
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Myzapa by baiya นะคะใบย่าพาทุกคนวิ่งประเดิมเส้นทางด่วนนครปฐมกาญจนบุรีนะคะ ถนนโล่งมากๆเลยนะคะวิ่งได้สบายมากๆค่ะ จริงๆแล้วก็เปิดวันที่ 28 นะ แต่มาใบย่ามาวันที่ 27 ก็วิ่งได้แล้วนะคะ ถนนโล่งมากวิ่งได้สบายมากๆเลยนะคะวิ่งแป๊บเดียวก็ถึงกาญจนบุรีแล้วนะคะ 30 นาทีค่ะ ถึงกาญจนบุรีแล้วนะคะเขาบอกว่ากาญจนบุรีก็แค่ปากซอยนะคะ เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ วิ่งได้สบายมากแป๊บเดียว เขาว่าก็ว่ากาญจนบุรีก็แค่ปากซอยนะคะวิ่งแป๊บเดียวก็ถึงก็ได้เที่ยวแล้วนะคะ ไม่เสียเวลามากค่ะ ก็พาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันนะคะ พาทุกคนไปเที่ยวชานคาเฟ่นะคะ ตรงนี้ก่อนหน้านั้นปีที่แล้วนะคะเขาเป็นต้นซากุระนะคะ แต่ปีนี้เปลี่ยนเป็นต้นเมเปิลค่ะ สีแดงสดใส สีแดงกับสีส้มนะคะ ผสมกันก็สวยอีกแบบนะคะ ปีที่แล้วซากุระก็สวยอีกแบบ ปีนี้ต้นเมเปิลก็สวยอีกแบบนะคะทุกคน ตรงนี้เป็นโซนด้านหลังของชานคาเฟ่นะคะ ตรงเดินเข้ามาก็เป็นสวนแคคตัสค่ะ แต่ถ้าเป็นทางเดินตรงกลางนี่เป็นสวนหรือเป็นต้นเมเปิลนะคะ แต่ถ้าเดินเป็นข้างๆเป็นเขาอ่ะมันจะเป็นต้นแคคตัสนะคะ มีหลายๆสายพันธุ์หลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ แล้วแต่ละดอกบางต้นมันมีดอกแล้วนะคะ อันนี้คือกระบองเพชรหรือเปล่า ไม่ใช่ แคคตัสนั่นแหละ แต่มันเป็นเขาเรียกแต่มันก็มีชื่อนะ แต่ว่าย่าจำไม่ได้นะคะ ดูสิลูกกลมมาก แต่ละลูกนี่คือแบบกลมแบบกลมสวยมากเลยกลวยเท่าๆกันเลยนะคะ กลมสวยดีมากๆเลยค่ะ ไม่น่าล่ะที่ขายได้แพงมากเลยนะคะ ลูกหนึ่งก็หลายตังค์นะคะทุกคน คนที่ซื้อไปเลี้ยงต่อต้องเป็นคนที่ใจรักแคคตัสมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลดูแลไม่ดี มันก็ไม่ออกดอกให้เรานะคะ มันจะเริ่มเหี่ยวนะคะ แต่อันนี้คือแบบมันฉ่ำแบบมันไม่เหี่ยวเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปเที่ยวงานด้านในกันนะคะ หน้าเวทีค่ะ
อีกนาน ทุ่มครึ่งใช่ปะ
ทุ่มครึ่ง
อีกนาน เพราะว่าตอนนี้คือ 18:46 เข้ามาดูแคคตัสตรงนี้อีกแป๊บนึง เขาประดับแบบนี้ดีที่สุดที่เคยไปเที่ยวมานะคะ มาเข้ามา สวยทุกลูกเลย รู้สึกว่าลูกจะกลมดีมากเลยนะคะ ดูลูกนี้ก็กลมดีมาก อันนี้กำลังตุมๆ เข้ามาใกล้ๆ ต้นนี้ตุมดีมากเลย สวยสวยด้วย ตุมเยอะมาก เนี่ยกำลังจะออกดอกนะคะ โอ้ ทางตัน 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 ต้นสมบูรณ์ดีมากเลยเนาะปีนี้ สมบูรณ์ดีมาก สวยมาก ฝั่งนู้นก็เช่นกันนะคะ เหมือนฝั่งนี้เลยค่ะ สวย อันนี้กินได้ไม่ใช่เหรอพี่
ไม่รู้
ที่เขากินกัน ไม่แน่ใจว่าแบบนี้หรือเปล่านะ ที่เขาบอกว่าออกอมเปรี้ยวอมหวาน อันนี้ก็ถ้าแยกปลูกก็กอหนึ่งก็แยกปลูกได้อีกหลายกระถางนะคะ ดูสิ สวยสวย นี่อันนี้แปลกจากเพื่อนเลยอ่ะ
มีหนามไปจิ้มมัน
เข้ามาใกล้ ไม่ใช่ เข้ามาใกล้ๆ
เขาผสมพันธุ์มาดิ
ไม่แน่ใจว่าดูดิ ดอก ดอกเล็กมากแต่สวยมากนะคะ อุ้ย อันเนี้ยกับ อันเนี้ยกำลังตุมๆนะคะ กำลังจะออกดอกนะคะ แต่อันเนี้ยมันมีลูกแล้วค่ะ นี่
ดอกไม่ใช่เหรอ
ดอกอะไรล่ะ ลูกแล้ว ดอกแห้งนั่นน่ะ เห็นเปล่า อันนี้ก็ออกดอกเหมือนกันนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หางลิงเหรอพี่
มีชื่อป่ะ
ไม่มี แต่ดอกก็สวยเหมือนกันนะคะ จะบอกว่าสวยมาก
ไม่งามบนน่ะดอกเลยอ่ะ
ฮะ
ต้นข้างหลังได้ยังไงดอกบนนู้นไหนดูดิ ยอดเลย
อ๋อ โอ้ย มันสูงไป ต้นนี้มีหนามนะคะ ดอกสวยมาก แต่ดอกข้างบนอยู่สูงนะคะ ดอกคล้ายๆลีลาวดีค่ะ อยู่สูงไป เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปในงานนะคะ
ย่ามาจอดรถด้านหลังนะคะ เวลาเดินเข้ามาก็จะเจอหลังเวทีนะคะ ตรงนี้หลังเวทีนะคะ ไม่ใช่ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเข้าไปด้านหน้าค่ะ
ค่ะ ได้ที่คาดผมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในงานจ้า